นี่ครับ เข็มชี้ไปที่ตัว Y เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับชุดเข็มบนหน้าปัดทั้งหมดเนี่ยก็จะชี้ไปที่เวลาปัจจุบันของ Time Zone ที่เราอยู่ครับ เฮ้ย 8:29 ตรงเป๊ะ แจ๋วเลยฮะ
ว้าว ที่เห็นไปเมื่อครู่นี้นะครับ ก็คือการเปลี่ยนเวลาอัตโนมัติได้ตาม time zone ที่มีอยู่ในแต่ละประเทศเลยนะครับ โอ้โห ที่สิ่งนี้สำเร็จเป็นจริงได้ก็เพราะเทคโนโลยี GPS Global Positioning System นะครับ เอาเป็นว่าดาวเทียมแผนที่นำทางแล้วนี่แหละ มา sync กับสิ่งนี้ครับ SEIKO ASTRON GPS SOLAR ทำหน้าที่เปลี่ยนเวลาได้เมื่อคุณเดินทางไปถึงที่หมายเรียบร้อยแล้ว จะประเทศใดก็ได้ง่ายนิดเดียวเพียงการกดปุ่มเดียวนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย นาฬิกานี้มีจุดเด่นอะไรอื่นอีก วันนี้คอปเตอร์พานุวัฒน์พาทุกคนไปแบไต๋ SEIKO ASTRON GPS SOLAR ลุย วู้
ขอบคุณพี่หนุ่ยนะครับ เดี๋ยวคอปเตอร์เนี่ยมา unbox ให้ทุกคนดูเลยดีกว่า ตัวกล่องด้านนอกนะครับทำมาจากกระดาษ มีสกรีนคำว่า SEIKO GPS SOLAR นะครับ เรามาดูด้านในเลยปึ๊บ เปิดออกมานะครับ ก็จะเจอกับกล่องบรรจุนาฬิกานะครับ นี่สวยงาม แล้วก็จะเจอกับคู่มือนาฬิกานะครับ ด้านตัวกล่องนะครับยังคงเป็นสีดำนะครับ วัสดุเนี่ยทำมาจากพลาสติกนะครับ ดูแข็งแรงทนทานมาก มีสกรีนสีขาวเป็นยี่ห้อนาฬิกาครับ นั่นก็คือ SEIKO นั่นเอง ผมมองว่าตัวกล่องเนี่ยสามารถเอาไปตั้งโชว์ในห้องสวยๆได้เลยครับ เฮ้ย อันนี้คือสวยมากนะ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูเลยดีกว่า นี่ในกล่องนะครับผมก็มีการสลักคำว่า Astron นะครับผมชื่อซีรีส์ของเขาไว้ด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบตัวเรือนมาให้ทุกคนดูเลยดีกว่า ทั้งตัวเรือนแล้วก็ตัวสายเนี่ยมาในโทนสีเงินครับทำจากวัสดุไทเทเนียมเกรดพรีเมียมนะครับ ซึ่งบอกตามตรงว่าความรู้สึกที่ผมถืออยู่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกเรียบแล้วก็หรูมาก และที่สำคัญคือเรื่องน้ำหนักครับ ตามสเปคเนี่ยทาง SEIKO บอกว่าเรือนนี้นะครับหนักเพียงแค่ 105 กรัมเท่านั้นเองฮะผมมองว่าสำหรับใครที่แบบว่าแต่งตัวสายแบบ business look อะไรอย่างงี้นะครับ เรือนนี้เนี่ยเหมาะเลยนะครับผมคือเพิ่มความดูดียกระดับการแต่งตัวของคุณได้ดีมากๆ แต่สำหรับใครที่แบบชอบแต่งตัว casual แนวแบบเฮ้ยใส่กางเกงยีนเสื้อยืดสบายๆเนี่ยการเติม SEIKO ASTRON GPS SOLAR ลงไปเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความน่าค้นหาให้กับคนใส่มากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของหน้าปัดนะครับมีขนาด 43.1 มิลลิเมตรครับ กระจกเนี่ยทำมาจาก sapphire เคลือบแบบ Super Clear Coating นะครับ ดูด้วยตาเนี่ยก็จะชัดเจนนะครับ มองลงไปข้างในเนี่ยใสปิ๊งเห็นชัดทุกอย่างเลยครับ ตัวหน้าปัดมาในสี Silver Grey ดีไซน์ด้วยคอนเซปต์ของการระเบิดในอวกาศแบบซูเปอร์โนวาหรือการแผ่รัศมีของดาวดวงใหม่ นี่ครับ มองไปเนี่ยจะเห็นเป็นเส้นที่แผ่ออกไปรอบทิศทาง สวยงามเลยทีเดียวฮะ ที่สำคัญเนี่ยตัวชุดเข็มรวมไปถึงหลักบอกเวลาเนี่ยเคลือบด้วย LumiBrite นะครับ สารเรืองแสงที่ทำให้เรามองเห็นหน้าปัด แม้จะอยู่ในที่มืดก็ตามครับ ในส่วนของขอบหน้าปัดนะครับเป็นสีดำทำมาจากเซรามิกนะครับและด้วยความที่นาฬิกา Astron เรือนนี้เนี่ยเขาเป็นนาฬิกาที่ล้ำด้วยนวัตกรรมนะครับผมที่สามารถลิงก์กับดาวเทียมได้ทั่วทุกมุมโลก จึงสลัก Time Zone นะครับผมไว้ถึง 28 แห่งทั่วทุกมุมโลกนะครับแต่ถึงจะสลักไว้แค่ 28 แห่งเนี่ยแต่ผมบอกเลยว่านาฬิกา Astron เรือนนี้นะครับผมสามารถปรับ Time Zone ได้ทั่วทุกมุมโลกจริงๆครับ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดในหน้าปัดกันบ้างนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเขาใช้เครื่องที่เรียกว่า 5x นะครับที่สามารถดูเวลาได้แบบ dual time นะครับนั่นก็คือ local time ที่ที่เราอยากรู้และ home time คือที่ที่เราอยู่นั่นเองครับ และเรือนนี้นะครับยังมีอีก 3 หน้าปัดย่อยนะครับ แบ่งเป็นหน้าปัดทาง9นาฬิกานะครับที่จะไว้ใช้บอกโหมดต่างๆของนาฬิกา เช่นโหมดเครื่องบินเนี่ยก็จะทำการปิดสัญญาณของนาฬิกา เพื่อไม่ให้ไปรบกวนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เวลาที่เราเดินทางบนเครื่องบินนั่นเองครับ DST หรือว่า Daylight Saving Time นะครับสำหรับตั้งค่าเวลาในบางพื้นที่เนี่ยที่กลางคืนยาวนานกว่าปกตินะครับ ส่วน ST เนี่ยก็เป็นปุ่มปิดระบบนี้นั่นเองครับ แถบตรงนี้นะครับผมเป็นตัวบ่งบอกพลังงานนะครับ ซึ่งถ้าเข็มเนี่ยเป็นแนวขวางแปลว่าตอนนี้พลังงานมีเต็มที่ครับ แต่ถ้าเข็มดิ่งลงเมื่อไหร่แปลว่าตอนนี้พลังงานเหลือน้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรเอานาฬิกาเรือนนี้ไปไว้ในที่ที่มีแสงเยอะๆนะครับ ตอนนี้พลังงานน่าจะเต็ม เลข1เนี่ยแทนถึงโหมดการปรับเปลี่ยนเวลาครับ ส่วน 4 บวกเนี่ยก็จะแทนถึงการปรับเปลี่ยน time zone นั่นเอง ส่วน leap เนี่ยแทนถึงอธิกะวินาทีครับ หรือว่าการชดเชยเวลาให้เท่ากับเวลาสากลนั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยว่าเรือนนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องปรับอะไรเลยครับ เพราะเขาเนี่ยปรับให้เองอัตโนมัติอยู่แล้ว เพราะเขารับข้อมูลจากดาวเทียมพร้อมกับ GPS อยู่แล้วนั่นเองฮะ บริเวณหน้าปัด 3 นาฬิกานะครับ อันนี้เนี่ยไม่ซับซ้อนเลยครับ บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันอะไร วันจันทร์อังคารพุธก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยครับ และหน้าปัด 6 นาฬิกานะครับ คือการบอกเวลาแบบ dual time คือบอกเวลาได้ 2 time zone ด้วยกัน ซึ่งเราสามารถตั้งไว้ได้ ในที่นี้เนี่ยผมตั้งไว้ที่ลอนดอน ก็จะแสดงผลของไทยควบคู่กับลอนดอนไปด้วยครับ ส่วนหน้าปัดอันเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นหน้าปัดย่อยครับ แสดงผลเวลาแบบ AM หรือ PM นะครับ และสุดท้ายช่องที่มีตัวเลขเนี่ยก็คือการบอกว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นั่นเองครับ ที่สำคัญนะครับ SEIKO ASTRON GPS SOLAR รุ่นนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องชาร์จหรือว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่เลยครับ เพราะเขาใช้พลังงานจากแสงเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่หลายคนก็อาจจะมีคำถามว่าแบบเฮ้ยจำเป็นจะต้องเป็นแสงอาทิตย์อย่างเดียวไหม เพราะว่าชื่อรุ่นเนี่ยมีคำว่าโซล่าอยู่คำตอบก็คือไม่จำเป็นครับ เพราะว่าทาง SEIKO เนี่ยบอกมาเลยนะครับว่าสามารถชาร์จจากหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ก็ได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าเราออกไปเที่ยวข้างนอกนะครับผมเจอแสงแดดเนี่ยตัวนาฬิกานะครับก็จะชาร์จไฟจากแสงอาทิตย์นั่นเอง แต่ถ้าอยู่ภายในอาคารนะครับตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะชาร์จไฟจากแหล่งกำเนิดแสงภายในบ้านอาคารก็คือจากหลอดไฟนั่นเองครับ ส่วนความช้าเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของแสงนั่นเองครับ ซึ่งแบตเตอรี่นะครับผมถ้าชาร์จเต็มแล้วเนี่ยจะอยู่ได้นานสูงสุดนะครับถึง 6 เดือนเลยทีเดียว แต่ผมมองว่าจุดนี้เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาแน่นอน เพราะว่าถ้าเราใส่เรือนนี้ออกไปทำกิจวัตรประจำวันนะครับ ออกไปข้างนอกเจอแสงแดดไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นเจอหลอดไฟ ยังไงก็ไม่มีวันหมดนะครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ผมมีคำแนะนำนิดนึงแล้วกันครับ ด้วยความที่นาฬิกาเรือนนี้นะครับผมเขาชาร์จพลังงานด้วยแสง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนอย่าเก็บเรือนนี้ไว้ในที่ทึบแสงจนพลังงานหมดนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับสามารถกันน้ำได้ 10 บาร์หรือ 100 เมตรนะครับ แต่ที่พูดอยู่เนี่ยไม่ใช่เรื่องของความลึกนะครับ แต่เรื่องของแรงดันนั่นเองนะครับ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยสามารถทนทานต่อแรงดันน้ำที่ระดับ 100 เมตรได้ คุณสามารถใส่ว่ายน้ำอาบน้ำกันฝนนะครับผมคุณจะล้างเนี่ยเจอน้ำกระเซ็นใส่เนี่ยเอาอยู่แน่นอน ได้เวลามาล้วงลึกถึง GPS ของนาฬิกาเรือนนี้กันแล้วครับ ตามชื่อรุ่นเลยครับ SEIKO ASTRON GPS SOLAR นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเรื่องการตั้งเวลาเนี่ยจะเที่ยงตรงมากๆครับ เพราะว่าเขาใช้การเชื่อมต่อจากดาวเทียมที่อยู่ในโซนประเทศนั้นๆครับ ต่างจากแบรนด์อื่นๆนะครับที่ใช้ Radio Wave ซึ่งรองรับแค่เพียงในบางประเทศเท่านั้นเองครับ ที่สำคัญเลยนะครับ การตั้งเวลาของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องทำเองครับ เพราะนาฬิกาจะประมวลผลและตั้งเวลาให้เราเองอัตโนมัติ ผ่านการกดแค่ปุ่มเดียวครับ ใช่ครับ ทุกคนฟังไม่ผิดแค่ปุ่มเดียวจริงๆครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวคอปเตอร์จะไปสาธิตให้ดูครับ ไป ตอนนี้นะครับผมจะมาทำการสาธิตให้ทุกคนดูนะว่าการตั้งเวลาแบบอัตโนมัติภายในปุ่มเดียวเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ต้องถามโปรดิวเซอร์ว่าตอนนี้กี่โมงครับ
บ่ายโมง 16 นาทีค่ะ
บ่ายโมง 16 นาทีเวลาประเทศไทยนะครับ แต่ในหน้าปัดของผมเนี่ยเป็นประเทศไหน time zone ไหนเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาใช้ฟังก์ชันในการจับสัญญาณดาวเทียมนะครับ ง่ายๆเลยแค่คุณเดินออกมาข้างนอกนะครับ เป็นที่โล่งนะ แต่ไม่จำเป็นจะต้องกลางแจ้ง เพราะว่าอยู่ในร่มเนี่ยสบายๆ ไม่ต้องมีอะไรมาบดบังสัญญาณดาวเทียมเราก็พอนะครับ จากนั้นนะครับเรากดปุ่ม B ค้างไว้เป็นเวลา 3 วินาทีนะครับ จนเข็มในหน้าปัดย่อยบริเวณ 9 นาฬิกาเนี่ยชี้ไปที่เลข 4 บวกนะครับ และเข็มวินาทีชี้ไปที่เลข 30 นั่นหมายความว่านาฬิกาเนี่ยพร้อมรับสัญญาณแล้วนะครับ เราก็ต้องอยู่นิ่งๆนะครับผมเป็นคำแนะนำจากผมเลยว่าอยู่นิ่งๆนะครับ รอให้นาฬิกาเนี่ยประมวลผลนะครับ อย่าแบบเดินเล่นไปเดินเล่นมาเต้นแรงเต้นกาอย่างเงี้ยให้นาฬิกาขยับไปขยับมาอย่างเงี้ยมันจะทำให้การจับสัญญาณเนี่ยมันยากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งการรับสัญญาณนะครับไซโก้ระบุว่าจะใช้เวลาไม่เกิน 2 นาทีนะ และถ้าหากการรับสัญญาณเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วเข็มยาวนะครับจะชี้ไปที่ตัว Y บนหน้าปัดนะครับ นี่ครับเข็มชี้ไปที่ตัว Y เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับชุดเข็มบนหน้าปัดทั้งหมดเนี่ยก็จะชี้ไปที่เวลาปัจจุบันของ Time Zone ที่เราอยู่ครับ โปรดิวเซอร์ครับ เวลาตอนนี้กี่โมงแล้วฮะ
บ่ายโมง 29ค่ะ
บ่ายโมง 29 ใช่ไหมครับ เฮ้ย บ่ายโมง 29 ตรงเป๊ะ แจ๋วเลยฮะ อย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะครับว่า SEIKO ASTRON GPS SOLAR เนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของ GPS เท่านั้นครับ ยังมีในส่วนของ Dual Time Zone บริเวณหน้าปัดรองบริเวณ 6 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเปลี่ยนการแสดงผลยังไงนะฮะ กดปุ่มบนกับล่างพร้อมกันปุ๊บ เนี่ยค้างไว้แป๊บหนึ่ง นาฬิกาก็ทำการประมวลผลนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนการแสดงผลเป็นเวลา time zone ที่เราเซตไว้นั่นเองครับ นี่ แล้วผมจะเปลี่ยนกลับให้ทุกคนดูอีกรอบ อึ๊บ นี่นะครับ มันก็ทำการเปลี่ยนกลับนะครับ ต้องบอกทุกคนว่าการเปลี่ยน time zone แบบ manual เนี่ย ก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับ และเรือนนี้เนี่ยต้องย้ำทุกคนอีกรอบจริงๆว่ามี time zone รองรับทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเจ๋งแล้วก็สะดวกมากๆครับ รีวิวที่ดีต้องมีข้อสังเกตนะครับ ถึงตามสเปคเนี่ยจะบอกว่าการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ จะอยู่ได้ถึง 6 เดือนเลย แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ให้เก็บนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยไว้ในกล่องทึบเป็นเวลานานๆ ควรจะเอาออกมาให้เจอแสงบ้างครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของนาฬิกาเรือนนี้นั่นเองฮะ และสุดท้ายนะครับ รีวิวที่ดีต้องมีราคาครับสำหรับ SEIKO ASTRON GPS SOLAR รุ่น SSH 117J ครับ เรือนนี้เนี่ยมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 92,000 บาทครับสำหรับใครที่กำลังมองหานาฬิกาแบบลุคที่ดูคลาสสิกนะครับ แต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีเวลาที่เที่ยงตรงนะครับ แถมใช้พลังงานจากแสงนะครับผมไม่ต้องมาเสียเวลาขึ้นลานะครับผมหรือว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่เลยเนี่ยหรือคนที่ชอบเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ น่าจะถูกใจเรือนนี้เป็นอย่างยิ่งครับ
เป็นไงบ้างคุณผู้ชม SEIKO ASTRON GPS SOLAR น่าสนใจใช่ไหมฮะ ถ้าจะตัดสินสิ่งนี้ด้วยตาเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาคลาสสิกสวยงาม ใส่แล้วเสริมลุคเราให้ดูดีขึ้นได้ แต่พอคุณเล่นเท่านั้นแหละ คุณจะพบเลยว่ากลไกทางเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ภายในไม่ธรรมดาจริง ๆ นะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าคอลเลกชันของ ASTRON GPS SOLAR ที่ SEIKO จัดมาในประเทศไทยนี้มีหลากหลายแบบเลยนะครับ ลองไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ เว็บไซต์นี้เลย หรือเคาน์เตอร์ SEIKO ทุกสาขา นาฬิกาที่คุณตามหาอาจอยู่ในนั้นก็ได้นะครับ